สวัสดีครับ อ่ากลับมาพบกันอีกแล้ว ผม ได้พูดไปแล้วนะครับ บทเรียนที่แล้วกับเจ้าระยะทาง เอ้ยไม่ใช่ กับเจ้าทิศทางของเวกเตอร์ ระหว่างเจ้า เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ กับเจ้าแพ็กแมน วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ การหาระยะทางว่าระยะทางอ่ะมันหายังไง ระยะทางระหว่างเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ กับเจ้าแพ็กแมนมันจะหายังไง ก่อนอื่นเลย ก็คือว่าเรามี v อยู่แล้ว v ก็คือเวกเตอร์ที่เราหาจากครั้งที่แล้วอะครับ ที่มันเป็น x ได้ค่า x กับค่า y มาครับ ที่ได้ x ลบหนึ่งแล้วก็ y ลบสองครับนึกภาพไหม แล้วเจ้า ถ้าเราใครจำได้เนี่ยจากบทเรียนที่แล้วเนี่ยก็คือว่าเวกเตอร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยขนาดแล้วก็ทิศทางใช่ไหมครับ ทิศทางเนี่ย ก็คือเจ้า เวกเตอร์นั่นเองที่เราหาครั้งที่แล้ว แล้วก็ length เนี่ยก็คือเป็นระยะทาง <coughs> เจ้า length เนี่ยไอ้เจ้าทิศทางเนี่ยก็คือ x กับ y นั่นเอง length เนี่ย เราสามารถหาได้จาก สูตรสามเหลี่ยมอะครับ สูตรสามเหลี่ยมนึกภาพไหมถ้าเราถ้าเรามีมุมด้านหนึ่งละเรามีอีกด้านหนึ่งเราก็จะหาอีกด้านหนึ่งถูกไหมเราเรารู้สองด้านเราก็จะหาอีกด้านหนึ่งได้ เราก็เลยต้องอ่าตีให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี้ยครับ ลากมันออกมา แกนตามแนวแกน x อะครับ แล้วก็ตามแนวแกน y ก็เหมือนกัน เราก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมสมมุติถ้าเรารู้สองด้าน เรารู้ x กับ y เรารู้ด้าน x กับด้าน y แล้วเราสามารถหาด้าน v ที่เป็นระยะทางก็คือเวกเตอร์ เรารู้เรารู้เวกเตอร์ใช่ไหม แต่เรา เราสามารถเอามาหาได้จาก vx กับ vy ถูกไหมครับ จากสูตรของพีทาโกรัส ถ้าใครจำได้มันก็คือสูตร a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสอง บวก c กำลังสอง นั่นเอง พอคุ้นๆไหม คณิตศาสตร์ basic basic เลย เห็นไหม สมมติถ้าเรารู้ x กับ y เราก็สามารถหา v ได้ ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนให้มันดูเป็นอ่า เป็นไอ้นี่หน่อย ก็เขียนเป็น v v vector แล้วก็เราก็ใส่บาร์สองข้างเข้าไปเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันเป็นขนาดแล้วนะ มันไม่ใช่เวกเตอร์ธรรมดาละ มันเป็นขนาด เป็นติดเป็นระยะทางละ <coughs> ต่อมาผมก็จะ เทียบกันระหว่าง เจ้าสูตรพีทาโกรัสกับเจ้า เวกเตอร์นะ วิธีการหาระยะทางนะ ก็คือผมแทน a กำลังสองเนี่ยเป็น v bar ถูกไหม เราก็เลยต้องใส่กำลังสองไปด้วย จะเท่ากับ b ตัวเนี้ยก็คือแกน x vx นั่นเองก็คือเป็น vx บวกกับ c ก็จะเป็นแนวแกน y นะ ก็เป็น c แกน y v y จะเท่ากับ v อันนั้นครับ เป็น v กำลังสอง y อ่าเห็นไหมเหมือนกันเลย แต่ว่าเขียนตัวแปรไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามี square root ทั้งสองข้าง ทีนี้ผมอยากจะเอาออก ผมก็เลยต้องใส่ square root ให้มัน อ่า เพื่อที่จะให้มันตัดกันนั่นเอง เราอยากได้แค่ขนาดถูกไหม เราไม่ได้อยากได้กำลังสองด้วย ก็คือตัดมันออก <coughs> สูตรสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขนาดของเวกเตอร์ v จะเท่ากับ square root ผมขอเขียนเป็น x แล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายขึ้นอีก x บวกกับ x กำลังสองบวกกับ y กำลังสอง ทั้งหมด square root แค่นี้ครับ ไม่ยากเลย ทีนี้เราก็มันก็เหมือนกับว่าเราคำนวณหาด้านอีกด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมนั่นเอง ก็คือเรามี y ยาวเท่าไหร่ x เท่าไหร่ เราก็สามารถหาความยาวของอีกด้านหนึ่งได้ วิดีโอหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ distance comparison เอาไว้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าครั้งหน้ามันคืออะไร